สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะวันนี้มาแปลกนะคะอีฟจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการใส่ชุดกระชับสัดส่วนนะคะคือจริงๆเมื่อก่อนนู้นมานานมากๆมาแล้วเนี่ยนะคะสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะมีชุดกระชับสัดส่วนยี่ห้อหนึ่งออกมานะคะคือแม่เนี่ยก็เคยซื้อให้ใส่เพราะว่าอ้วนมาตลอดนะคะชุดนะที่ตัวชุดมันก็จะมีแบบเป็นปุ่มๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยใช่ปะแต่ทีเนี้ยคือใส่ไม่เท่าไหร่มันก็พังแล้วนะคะซักเนี่ยจากไซส์ S กลายเป็นไซส์ L แบบหลวมไปเลยอะรู้สึกว่าแบบใส่ทำไมไม่ได้กระชับอะไรเลยแล้วก็แบบไอ้ปุ่มแดงๆเงี้ยแบบมันก็หลุดง่ายอะไรง่ายใช่ปะล่ะชุดมันก็เลยแบบพังไปแล้วอะคืออีแบบเป็นคนที่อ้วนแล้วมันจะลงช่วงล่างก่อนอย่างแรกเลยคือแบบถ้าอ้วนขึ้นนะคือขาจะใหญ่ขึ้นทันทีมันจะลงขาลงก้นอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เรานั่งทำงานทั้งวันด้วยอะไรเงี้ยแล้วอีฟก็ไม่อยากให้มันเพลไปมากกว่านี้แล้วอีฟเลยกลับมาใส่อีชุดกระชับสัดส่วนอีกทีนึงค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้ในท้องตลาดก็มีเยอะถูกไหมมีหลายยี่ห้อมากเลยนะแต่ว่าที่เลือกใส่นะคะใส่ของอันนี้ค่ะของ anna nikole นะคะนี่อีฟมี2ตัวมีเป็นแบบเหมือนเกงในตัวหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งขายาวลงมาหน่อยถึงประมาณเหนือหัวเข่าอ่ะคือที่เลือกใส่อันนี้ค่ะเพราะว่าอีฟลองอ่านข้อมูลดูแล้วคือมันไม่เหมือนกับสเตย์ที่แบบใส่แล้วรัดฮึบเอาไว้อ่ะอันนั้นมันจะเป็นผ้าที่แบบรัดอย่างเดียวแล้วพอเราแกะออกมาอะไรเงี้ยถอดออกเงี้ยมันก็จะเพลออกมาเหมือนเดิมนะคะแต่คือชุดของ anna nikole ค่ะเขาจะใช้เทคโนโลยีที่แบบว่าทอเข้าไปในเนื้อผ้าเลยอะแบบทุกอนูเลยนะคะแบบทุกอนูของเนื้อผ้าของชุดเนี้ยมันก็จะแบบทำงานได้หมดเลยก็เห็นได้ว่าชุดเขาจะแบบเรียบนะคะเรียบไปเลยแล้วก็แบบไม่ได้มีปุ่มๆอะไรแล้วอะแล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีปุ่มๆแล้วเนาะเวลาที่เราซักอะไรเงี้ยชุดมันก็จะกลับมาในสภาพเดิมนะคะมันก็จะแบบไม่ได้ลดประสิทธิภาพการทำงานของชุดลงอะไม่อย่างนั้นถ้าเราซักแล้วถ้าไอ้ปุ่มๆนั้นมันหลุดก็คือว่าชุดมันจะทำงานได้แบบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็คือมันเข้าไปอยู่ในอนูเนื้อผ้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราซักเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมคืออันเนี้ยเขาบอกว่าเวลาที่เราแบบใส่เข้าไปนี่นะคะตรงจุดไหนที่เนื้อผ้ามันสัมผัสกับตัวเราจุดนั้นมันจะทำงานคือมันก็จะทำให้ความร้อนของผิวเราเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เซลล์เนี่ยมันก็เลยจะแบบเพิ่มการเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสัดส่วนของเรามันก็เลยจะแบบค่อยๆดูดีขึ้นนะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าชุดเนี้ยเราสามารถใส่แทนกางเกงในไปได้เลยไม่ต้องใส่กางเกงในก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าให้มันโดนแบบทุกสัดส่วนของร่างกายของเราให้มันโดนก้นโดนแบบตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอะอีไม่ไหวนะอีแบบรู้สึกออกจากบ้านไม่ได้ไม่ใส่กางเกงในอะก็เลยแบบว่าขอใส่กางเกงในดีกว่านะคะแล้วก็ให้ตรงอื่นๆที่มันโดนตัวเราแบบทำงานไปแล้วกันคือเวลาใส่เนี่ยก็เอาตามที่เราสะดวกเนาะถ้าเราสะดวกที่จะใส่กางเกงในแล้วก็ใส่นะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากลองว่าให้มันโดนไปทุกสัดส่วนของเราเลยเนี่ยก็แล้วแต่นะคะอ๋อแล้วก็ชุดเนี้ยข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่รัดมากก็ได้คือใส่ให้มันแบบพอดีพอดีแต่ว่าไม่ใช่หลวมจนเกินไปนะคะหมายความว่าก็ใส่ให้มันแบบกระชับกำลังดีนะมันจะไม่เหมือนสเตย์ที่แบบสเตย์มันจะต้องรัดนิดนึงอะแต่เนี้ยก็คือใส่ได้แบบสบายๆนะคะเพราะว่าเราจะต้องใส่ทุกวันนะคะถ้าใส่รัดมากทุกวันมันก็จะไม่ไหวใช่ป่ะล่ะแล้วก็อันเนี้ยที่ชอบมากๆเลยก็คือว่านี่ดูตรงขอบ ขอบเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นขอบยางซิลิโคนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใส่ไปแล้วนะคะไอ้ตรงขอบตรงเนี้ยมันก็จะเกาะกับเนื้อเราอะมันก็จะแบบไม่ปลิ้นอะถ้าเรากินเยอะๆมันก็อาจจะมีปลิ้นบ้างแล้วก็แบบเราก็จับนิดหน่อยมันก็กลับขึ้นมาติดกับพุงเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีรอบตัวเลยแบบไม่ใช่ว่ามีนิดเดียวนะรอบตัวเลย ส่วนระยะเวลาในการใส่จะเห็นผลนะคะเขาบอกว่าให้เราใส่ทุกวันนะคะวันหนึ่งเนี่ย6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะสักประมาณ2อาทิตย์ถึง3เดือนนะคะอันนี้แล้วแต่เลเวลความหนาของไขมันแต่ละคนนะคะว่าจะขนาดไหนอย่างอีฟอย่างเงี้ยไขมันเยอะหน่อยนะคะก็ใส่มาประมาณเดือนนึงแล้วแต่ว่าคืออีฟอาจจะแบบวินัยในการใส่ทุกวันเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นคืออีฟก็ต้องมีวันที่เอาไปซักนะคะเพราะวันไหนที่เอาไปซักก็จะไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยถูกปะแล้วก็บางทีแบบกะวันผิดอย่างเงี้ยวันนี้เหงื่อออกเยอะแต่อยากจะเปลี่ยนแล้วตัวนี้ยังไม่แห้งยังไม่ได้ซักอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีเว้นไปสักวันหนึ่งที่แบบว่าซักเขาแบบจริงจังอ่ะก็ใส่มาเดือนนึงก็จะเริ่มสังเกตได้ว่าตรงพุงเราอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยเพลเท่าเมื่อก่อนนะคะแล้วก็ตรงต้นขารู้สึกว่ามันแบบกระชับขึ้นนิดนึงอ่ะทั้งที่เราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้คุมอาหารเลยเพราะว่าไอ้ตัวที่มีขาเนี่ยมีแค่ตัวเดียวไงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแค่กางเกงในเฉยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบรัดพุงบ่อยกว่ารัดขานะคะจริงๆใส่นี้เนี่ยเราก็ควรที่ต้องออกกำลังกายไปด้วยนะคะแล้วก็งดการกินแหลกลานอะไรต่างๆแต่คืออีฟเองก็มีหลุดบ้างนะคะถ้าใครที่ได้ดู vlog ดู get ready อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ากินเยอะมากอะ <laughs> เพราะฉะนั้นผลที่ได้ขนาดนี้เนี่ยอีฟก็ว่าโอเคแล้วนะคะคือเวลาที่ใส่ชุดอะเวลาที่เราขยับตัวทำนู่นทำนี่เราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเราอะมันร้อนขึ้นกว่าปกตินิดนึงคือแบบเหมือนเหงื่อมันจะออกง่ายขึ้นอะคือมันก็แบบไม่ได้ร้อนตีขึ้นมาแบบหูร้อนแล้วเพราะว่ามันรัดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันบอกไม่ถูกมันเหมือนแบบมีเหงื่อมันออกว่ามันแบบซึมๆอะทั้งที่พุงแล้วก็ที่ขาเลยตรงที่มีชุดรัดอยู่อะคือเหงื่อมันก็จะออกเยอะกว่าวันที่ไม่ได้ใส่แบบสังเกตได้อะก็เห็นว่าทั้งสองชุดของอีฟเนี่ยมันรัดขึ้นมาถึงเอวหมดนะคะซึ่งข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราเผลอจะกินเยอะเนี่ยพอมันเริ่มตึงปุ๊บเราก็จะรู้ limit ตัวเองว่าเฮ้ยควรพอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ากินเยอะกว่านี้จะไม่ไหวนะชุดมันจะปริแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนควบคุมว่าให้เรากินแบบอย่างพอประมาณกินอย่างมีสตินะคะแต่วันนี้ก็มีบ้างที่กินบุฟเฟ่ต์แล้วแบบอิ่มมากๆเลยอยากจะถอดชุดทิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องอดทนนะห้ามถอดนะคะพอใส่ไปมันก็ชินแหละมันก็ใส่ได้ไม่ได้เป็นอะไรโอเคเดี๋ยวแทรกภาพ before after ให้ดูแล้วกันนะคะเพราะว่าอีฟวัดสัดส่วนเก็บไว้ด้วยอันนี้คืออีฟวัดสัดส่วนหลังจากที่กินข้าวเช้าเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะโดยส่วนตัวอีฟก็พอใจในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าสัดส่วนเนี่ยมันเริ่มเล็กลงแล้วนะสัดส่วนเล็กลงแต่ว่าน้ำหนักตัวไม่ลดนะคะเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยเราจะต้องทำการออกกำลังกาย burn ออกเองอันนี้ไม่ใช่ชุดที่ใส่แล้วลดน้ำหนักนะแต่ช่วยแบบกระชับสัดส่วนทำให้สัดส่วนเราแบบเป็น shape ที่ดีขึ้นเวลาที่เราใส่ชุดทับลงไปไม่ว่าจะเป็นกางเกงสีขาวเสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เห็นเป็นขอบว่าแบบใส่ชุดเป็นปุ่มๆอยู่ข้างในเลยคือมันก็จะเรียบไปกับชุดของเราเลยสมมติว่าวันไหนที่เราใส่ชุดที่มันรัดรูปเข้ารูปที่เอวอะไรเงี้ยแล้วเราใส่ไอ้เจ้ากางเกงอันเนี้ยเหมือนแบบเข้ารูปเอวเราไว้อะมันก็จะดูว่าเอวเราแบบมี shape ที่ดีขึ้นเวลาที่เรากินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้ป่องออกมามากจนเกินไปเพราะว่าเหมือนมีชุดเนี้ยแบบช่วยพยุงอยู่อะมันก็จะดูแบบว่าเหมือนเอวเราเล็กลงเหมือนผอมลงจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคือใส่ชุดอันนี้อยู่นอกจากนั้นนะคะชุดนี้เขาบอกว่ามันช่วยลดพวกรอยแตกลายนะคะ ลดเส้นเลือดขอดนะคะ แล้วก็ช่วยลดเซลลูไลท์ได้ด้วย แต่ว่าโดยส่วนตัวของอีฟนะคะคิดว่าการลดเซลลูไลท์เนี่ยเราจะต้องทำการออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ คือต้องออกกำลังกายแบบจริงจังเพื่อที่จะลดเซลลูไลท์เนี่ยออกปะเพราะว่าเซลลูไลท์เนี่ยเป็นสิ่งที่ลดยากมากๆเลยนะคะ คนที่เขาออกกำลังกายหนักๆเนี่ยบางทีมันยังมีอยู่เลย แต่คือว่าถ้าใส่ชุดเอาไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยให้เหมือนกับแบบลดได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่แบบกำลังจะอ้วนกำลังจะมีเซลลูไลท์แบบเริ่มมีบางๆอะไรเงี้ยก็คือใส่เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ มันก็จะแบบช่วยทำให้เซลลูไลท์แบบหายได้เร็วขึ้น ส่วนเส้นเลือดขอดอีไม่มีเส้นเลือดขอดอีเลยไม่รู้ว่ามันลดได้จริงไหมนะคะ แต่อาจจะต้องแบบมีการทาครีมร่วมด้วยแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะ ก็จะอาจจะช่วยได้ดีขึ้น ยังไงลองเข้าไปดูแบบพวกรีวิวเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ anna nikole แล้วเดี๋ยวพิมพ์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ส่วนวิธีดูแลรักษาชุดนะคะจะบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ คือเราก็ซักด้วยน้ำยาซักชุดชั้นในปกติเลยเหมือนที่เราซักกางเกงในของเราค่ะ ก็คือก็ซักไอตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องขยี้แรงนะคะ เหมือนแค่แบบขยำขยำขยำน้ำให้มันแบบสะอาดอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงไหนที่มันแบบเป็นจุดอับพิเศษนะคะตรงนั้นแล้วก็แบบนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะแล้วก็เอาไปตากผึ่งในที่ที่มีลมโกรกนะคะ ทุกคนไม่ควรตากในห้องอับๆนะ ตัวนี้เนื้อผ้าก็แห้งเร็วนะคะบางทีแบบตากไว้เอาพัดลมจ่อเป่าๆอะไรเงี้ยเช้ามาก็แห้งแล้ว แห้งแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรีดนะคะ ทุกคนไม่ต้องถึงกับขั้นแบบรีดกางเกงในรีดกางเกงแบบเห็นมันเป็นขาสั้นก็รีดซะหน่อยไม่ต้องรีดนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนที่เพิ่งคลอดลูกมานะคะ หรือว่าแบบเพิ่งไปดูดไขมันมาอะไรเงี้ยก็สามารถใส่อันนี้กระชับไว้ได้นะคะทำให้แบบร่างเราฟื้นกลับมาได้เร็วขึ้น จริง ๆ แล้วเขามีแบบเยอะมากๆเลยนะ อันนี้มีแค่ 2 แบบนะคะ มีแต่แบบเต็มตัวลงไปถึงข้อเท้าเลย หรือว่ามีแค่แบบข้อเท้าขึ้นมาที่น่อง มีปลอกแขนด้วยนะคะสำหรับคนที่กังวลเรื่องแขนใหญ่ มีแบบรัดขึ้นมาจนถึงหน้าอกเพื่อแบบบังคับทรงหน้าอกของเราไว้ มี sport bra ด้วย คือแบบมีเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นแบบพวกชุดชั้นในอะส่วนคำถามต่างๆที่คิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ คือคิดเอาเองว่าน่าต้องสงสัยก็คือใส่ตอนนอนหรือว่าใส่ตอนกลางวันดีกว่านะคะ แนะนำว่าให้ใส่ตอนกลางวันดีกว่า เพราะว่าเราแบบได้เดินได้ทำนู่นทำนี่มันมีการเผาผลาญถูกปะมันก็ทำให้แบบเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่อยากได้ผลเร็วๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย แต่อีพี่ว่ากลางคืนเราควรที่จะนอนแบบสบายๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าใส่กลางวันน่าจะดีกว่า แล้วก็ต้องใส่อย่างน้อยเนี่ย6-8 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ข้อต่อมาก็คือใส่แล้วต้องซักทุกวันไหม คือถ้าคนที่ใส่เป็นกางเกงในก็ควรที่จะต้องซักทุกวันปะเราก็แบบไม่ควรจะด้าน A แล้วก็แบบกลับตะเข็บออกมา แล้วแบบใส่เป็นด้าน B อย่างนี้หรอ ไม่ได้มั้ง แต่ว่าสำหรับอีฟเองอะคืออีฟใส่กางเกงในไว้แล้วก็ใส่ตัวนี้ทับนะคะ เพราะฉะนั้นอีฟก็จะใส่แบบวัน2วันซักทีนึงแล้วแต่ว่าวันนั้นเหงื่อจะออกมากแค่ไหน ถ้าเหงื่อออกมากก็จะซักเลยนะ แต่ว่าถ้าแบบวันนี้เหงื่อไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยก็จะเก็บไปใส่อีกวันนึง คนแอบรู้ความซกมกของเราแล้ว มี2ตัวเราก็จะพยายามแบบสลับสลับกันไปนะคะ แล้วก็ใส่แล้วจำเป็นที่ต้องงดอาหารหรือว่าออกกำลังกายไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ถ้าอยากจะผอมอยากจะแบบเพรียวลมนะคะ ก็ตามหลักโภชนาการสุขภาพและร่างกายนะคะ ก็ต้องงดพวกของหวานน้ำอัดลมของทอดอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ มันก็จะได้ผลดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่อย่างอีเป็นเงี้ยไม่ได้ซีเรียส จริงๆก็ควรจะซีเรียสแล้วไหม แต่ว่าแบบถ้า enjoy กับชีวิตอะไรเงี้ยก็ใส่แล้วก็ใส่ให้รู้ limit การกินของตัวเองว่ามันแน่นก็ควรพออะไรเงี้ยแค่นี้ก็โอเคนะคะ มันก็จะแบบค่อยๆเห็นผล ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใส่ทุกวันนะ แต่ว่าถ้าใครใส่แล้วกินเยอะกว่าเดิมเลยคิดว่าชุดนี้มันจะช่วยนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ช่วยนะคะ มันอยู่ที่การกินของเราด้วย คือชุดหนึ่งอีว่าแบบมันค่อนข้างทนนะ แล้วมันก็ใส่ได้นานด้วย คือเนื้อผ้าเขาดีจริงๆอีจะยืดให้ดู เนี่ยมันยืดแบบยืดได้อย่างนี้เลยแล้วมันก็กลับมาด้วยเห็นปะมันไม่ได้ยืดแล้วยืดเลยนะ เนี่ยใส่มาเดือนหนึ่งก็ยังโอเคอยู่นะคะอีฟคิดว่าน่าจะใส่ได้หลายเดือนเลยแหละชุดหนึ่งอะถ้าใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ anna nikole นะคะ หรือว่าใน Facebook ของ anna nikole ก็ได้ค่ะ โอเค ก็มาเล่าให้ฟังกันประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ